สองสาวดูโอคู่ใหม่ จัสมิน นิก้า
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
จัสมิน นิก้านะคะ เป็นดูโอหญิงคู่ใหม่ภายใต้สังกัด XOXO Entertainment ค่ะ โดยสองสาวอินเตอร์จัสมินและนิก้านะคะ เดบิวต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมกับส่งซิงเกิลแรกเกือบดี ออกมาให้แฟนๆ ได้รับฟัง และก็ได้รับคำชมจากแฟนๆ ไปอย่างมากมายล้นหลามสำหรับจัสมินและนิก้าเดิมทีน้องทั้งสองคนเคยร่วมเข้าแข่งขันในรายการเฟ้นหาเกิร์ลกรุ๊ปกับรายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star แต่น้องทั้งสองไม่ได้รับการเดบิวต์ภายใต้วง โฟร์ อีฟ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ค่ายของ XOXO Entertainment เห็นศักยภาพในตัวของทั้งคู่ จึงได้รับน้องทั้งคู่เนี่ยมาปลุกปั้น จนได้เป็นศิลปินดูโอคู่ใหม่อย่างในปัจจุบันค่ะ น้องทั้งคู่นะคะเป็นดูโอหน้าใหม่ของวงการ T-Pop ที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้อง คาแรคเตอร์ ความสดใสเป็นธรรมชาติ และนอกจากงานเพลงงานร้องแล้วนะคะ แอดมินเชื่อว่าในอนาคตน้องต้องมีงานแสดงมาแน่นอนอีกด้วย และนี่ก็คือสองสาวดูโอคู่ใหม่ จัสมิน มาริสาฮิล และนิก้า อานิก้า ฮอร์เมน และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset